สารวันแพร่ธรรมสากลของปีนี้พระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยได้ ใช้หัวข้อ จากหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับเราจำเป็นต้องประกาศ ถึงสิ่งที่เราได้เห็นและก็ได้ยินมาการที่คริสตชนเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ความรักกับองค์พระคริสตเจ้าเหมือนกับบรรดาอัครสาวกที่ได้มีและความรักเนี่ยประสบการณ์ที่มีกับพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยจะเป็นพลังที่ช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะออกไปประกาศข่าวดี
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พระศาสนจักรทั่วโลกร่วมใจกันสมโภชนักบุญทั้งหลาย ซึ่งหนังสือวิวรณ์ ในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ ระบุว่ามีจำนวนมากมายเหลือคณานับ ทุกชาติ ทุกเผ่า แล้วก็ทุกภาษาด้วย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คือ สามสิบแปด ปีมาแล้วเนี่ย นักบุญยอห์นปอลที่สอง พระสันตะปาปาได้ปรับปรุงขั้นตอนในการแต่งตั้งนักบุญไว้ สาม ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยจะเริ่มหลังจากคาทอลิกที่ประชาชนเชื่อว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหลายปี ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้รู้เรื่องราวของผู้ที่น่าจะได้รับการเสนอชื่อเป็นนักบุญชัดเจนยิ่งขึ้น โดยพระสังฆราชท้องถิ่นเนี่ย จะเป็นผู้ดำเนินการสอบสวน พร้อมทั้งเขียนรายงานเสนอชีวประวัติ คุณธรรม ความกล้าหาญ แล้วก็ความเที่ยงตรงของคำสอนไปที่วาติกัน จากนั้นคณะกรรมการที่วาติกันก็จะประเมินคุณค่าของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเนี่ย และเมื่อได้รับความเห็นชอบจากสมณกระทรวงว่าด้วยการแต่งตั้งนักบุญ ผู้นั้น ก็จะได้รับการประกาศให้เป็น Venerable คือเป็นผู้ที่มีคุณธรรมควรค่าแก่การยกย่อง ขั้นตอนที่สองเพื่อจะได้รับการแต่งตั้งเป็นบุญญาราศีจะต้องมีอัศจรรย์รองรับหนึ่งอย่างและต้องเป็นอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นหลังจากผู้นั้นเสียชีวิตแล้วด้วยเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าผู้นั้นอยู่ในสวรรค์แล้วก็สามารถอ้อนวอนพระเจ้าเพื่อเราได้ยกเว้นกรณีที่เป็นมรณสักขีไม่ต้องมีอัศจรรย์รองรับในขั้นตอนที่สองนี้และเมื่อพระสันตะปาปาประกาศให้ผู้ใดเป็นบุญญาราศีเนี่ยผู้คนในท้องถิ่นนั้นก็สามารถแสดงความเคารพต่อบุญญาราศีองค์นั้นได้ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามไม่ว่าจะเป็นมรณสักขีหรือไม่เป็นก็ตามนะต้องมีอัศจรรย์รองรับอีกหนึ่งครั้งพระสันตะปาปาจึงจะประกาศแต่งตั้งเป็นนักบุญซึ่งจะได้รับการยกย่องทั่วพระศาสนจักรสากลทีนี้เนื่องจากการแต่งตั้งนักบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่จะผิดพลาดหรือจะถอนคืนไม่ได้ คือพระสันตะปาปาองค์ต่อๆไปจะยกเลิกนักบุญองค์นี้ไม่ได้นะขั้นตอนต่างๆจึงต้องใช้เวลานานและก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักด้วยเหตุนี้ผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญทุกคนอันที่จริงนะเราอาจจะได้พบหรือเคยเดินชนไหลกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่สมควรจะเป็นนักบุญหลายคนแล้วแล้วตัวเราเองก็ได้รับเรียกจากพระเจ้าให้มาเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ด้วยวันสมโภชนักบุญทั้งหลายจึงเป็นการเฉลิมฉลองบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าแล้วเพียงแต่ยังไม่ได้รับการประกาศแต่งตั้งเป็นนักบุญอย่างเป็นทางการจากพระศาสนจักรนอกจากนั้นวันสมโภชนี้ยังเป็นการปลุกความหวังของเราให้ลุกโชติช่วงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะบรรดานักบุญทั้งที่ได้รับการแต่งตั้งและไม่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยครั้งหนึ่งพวกเขาก็เป็นมนุษย์ชายหญิงเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเหมือนกับเราที่ที่เราอยู่ในโลกตอนนี้พวกเขาก็เคยอยู่แล้วที่ที่พวกเขาอยู่ตอนนี้เราก็หวังจะได้ไปอยู่ด้วยสักวันหนึ่งเพียงแต่ว่าการจะมีชีวิตแบบนักบุญนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติพระเยซูเจ้าตรัสว่าคนที่กล่าวแก่เราว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้านั้นมิใช่ทุกคนจะได้เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์นั่นแหละ จะเข้าสู่สวรรค์ได้แล้วในพระวสารวันนี้พระเยซูเจ้าก็ทรงให้หนทาง เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระบิดาไว้แปดหนทางด้วยกันนะแปดหนทาง หนทางแรกเนี่ยให้เรามีใจยากจนเพราะอย่างที่เรารู้กันดีคนยากจนมีอิทธิพลไหม ไม่มี เมื่อมีอิทธิพลก็จะถูกคนอื่นดูหมิ่น กดขี่ข่มเหงต่างๆนานา จนหาที่พึ่งพิงในโลกนี้ไม่ได้อีกแล้ว เมื่อมาถึงจุดเนี่ยเราก็จะหันมาพึ่งพระเจ้า วางใจมอบความวางใจทั้งหมดไว้ในพระเจ้า แล้วเมื่อเราวางใจในพระองค์เนี่ยเราก็พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ ซึ่งจะทำให้เราคิดเหมือนพระองค์ รักเหมือนพระองค์ แล้วก็ดำเนินชีวิตเหมือนพระองค์ ซึ่งเป็นชีวิตเดียวกันกับที่นบุญยอนบอกเราในบทอ่านที่สองวันนี้ว่าในภายภาคหน้า เราจะเป็นเหมือนพระองค์ และเราจะได้รับพระอาณาจักรสวรรค์เป็นมรดก หนทางที่สองเนี่ยให้เราสงสาร และร่วมทุกข์กับผู้ที่เป็นทุกข์โศกเศร้า เพราะนี่คือการดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระเยซูเจ้า ผู้ทรงสงสารและเยียวยาช่วยเหลือความทุกข์ยากของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย คนหิวโหย คนตาบอด คนโรคเรื้อน คนง่อย และอื่นๆ หนทางที่สาม ให้เรามีใจอ่อนโยน และสุภาพถ่อมตน ซึ่งจะทำให้เรามีศาสนาอยู่ในหัวใจอย่างแท้จริง เพราะเราจะตระหนักถึงบาป แล้วก็ความอ่อนแอของเรา แล้วเราก็จะต้องการพระเจ้าด้วยจริงใจและสิ้นสุดจิตใจ หนทางที่สี่ ให้เรามุ่งมั่นแสวงหาความชอบธรรมทั้งครบ คือต้องดีทุกอย่าง ไม่ใช่ดีอย่างเดียว แล้วเสียหลายอย่าง แล้วเราต้องหิวกระหายความชอบธรรมเนี่ย ดุจเดียวกับคนที่ใกล้อดตายอยากได้อาหาร หรือเหมือนกับคนที่หิวน้ำใกล้ตายอยากได้น้ำ แล้วถ้าเราหิวกระหายแบบนี้ เราจะได้รับความชอบธรรมอย่างอิ่มหนำจริงๆ หนทางที่ห้า ให้เรามีจิตใจเมตตาต่อผู้อื่น รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วเราจะกลายเป็นบุตรของพระเจ้า เพราะพระเยซูเจ้า พระบุตรของพระเจ้าก็ทำแบบเดียวกันนี้ หนทางที่หก ให้เรามีจิตใจบริสุทธิ์ ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง แล้วเราจะสามารถมองเห็นพระเจ้า ผู้ทรงเป็นองค์ความบริสุทธิ์ได้ หนทางที่เจ็ด ให้เราลงมือเป็นผู้สร้างสันติ ไม่ใช่แค่รักสันติ คือไม่ใช่ดีแต่พูด แต่ไม่ลงมือทำ หนทางที่แปด ให้เรายอมรับการถูกดูหมิ่น ถูกข่มเหง หรือถูกเบียดเบียนเนี่ย อันเกิดจากการดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า เพราะรางวัลในสวรรค์ของเรายิ่งใหญ่นัก บรรดานักบุญมากมายก็เคยผ่านหนทางนี้มาแล้วนะ พี่น้องครับ วันนี้ให้เราวอนขอพระเยซูเจ้าโปรดให้เรามีความเชื่อและความกล้าหาญที่จะเดินตามหนทางของบรรดานักบุญทั้งหลายที่เราร่วมใจกันสมโภชในวันนี้ ซึ่งก็คือหนทางของความสุขแท้จริงทั้งแปดประการ เพื่อว่าเมื่อชีวิตของเราในโลกนี้จบสิ้นลง เราจะได้ไปอยู่ร่วมกับบรรดานักบุญในสวรรค์ และได้ฟังพระสุรเสียงอันอ่อนโยนของพระเยซูเจ้าที่ว่าดีมาก ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพระดำเนินเพียงลำพังท่ามกลางสุสานทหารฝรั่งเศสที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยทรงวางดอกกุหลาบสีขาวและทรงหยุดภาวนาเงียบๆ ทหารเกือบ สองพัน นายซึ่งไม่ได้เป็นคาทอลิกทั้งหมดถูกฝังอยู่ในสุสานเล็กๆที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในกรุงโรมแห่งนี้ บางคนเป็นทหารโมร็อกโกที่เข้าร่วมกองทัพฝรั่งเศส พวกเขาถูกขนานนามว่ากูมิเย่ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่มีความรู้สึกถึงการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงตั้งข้อสังเกตว่าหลุมฝังศพบางหลุมไม่มีป้ายชื่อ มีเพียงคำว่า สละชีวิตเพื่อฝรั่งเศส สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า ไม่มีแม้แต่ชื่อที่จะจารึก แต่ในพระทัยของพระเจ้าล้วนเป็น
Nel cuore di Dio c'è il nome di tutti noi.
ชื่อของเรา นี่คือโศกนาฏกรรมของ
Questa è la tragedia della guerra.
สงคราม กูมิเย่ขึ้นชื่อว่าเป็นกองกำลังที่มีความรุนแรงเป็นพิเศษ แต่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่าเราควรมองที่ทหารไม่ใช่พวกที่ส่งเสริมสงคราม พระองค์ยังตรัสอีกว่า บทเทศในวันนี้ควร
Oggi la predica
จะเกี่ยวกับการเยี่ยมเยียนสุสาน
doveva essere guardare le tombe.
การสละชีวิตเพื่อฝรั่งเศส
Morti per la Francia. Alcuni hanno il nome, altri pochi no.
บางคนมีชื่อ บางคนก็ไม่มี แต่สุสานเหล่านี้เป็นข้อความเพื่อสันติภาพ
Ma queste tombe sono un messaggio di pace.
หยุด
Fermatevi, fratelli e sorelle, fermatevi.
พี่น้อง หยุด หยุดผู้ผลิตอาวุธ
Fermatevi,
หยุด
fabbricatori di armi, fermatevi.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแนะนำให้รำพึงถึงหลุมฝังศพของทหารที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในโอกาสอื่นๆด้วย ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสี่ พระองค์ได้เสด็จเยือนอนุสรณ์สถานสงครามเลดิบูเรีย ซึ่งเป็นสุสานขนาดใหญ่ที่ฝังศพทหารอิตาลีกว่า หนึ่งแสน นาย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมสุสานทหารอเมริกันที่เสียชีวิตในอิตาลีช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ขบวนรถ แปดสิบห้า คันของประธานาธิบดีโจเซฟ ไบเดน และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง นางจิล ไบเดน ไปยังนครรัฐวาติกันในเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมา เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเป็นการส่วนตัว หนึ่งวันก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำโลก จี ยี่สิบ ในกรุงโรม นี่เป็นครั้งแรกที่โจไบเดนได้พบกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสในฐานะประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีมาพร้อมกับกลุ่มที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาว ซึ่งเขาได้แนะนำให้สมเด็จพระสันตะปาปารู้จักทีละคน ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของผม
National Security Advisor, Jake Sullivan.
แจ็ค ซัลลิแวน ไบเดนเป็นประธานาธิบดีคาทอลิกคนที่สองในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา และเขามอบของขวัญแบบคาทอลิก เป็นของที่ระลึกแก่สมเด็จพระสันตะปาปาได้อย่างเหมาะสม คือชุดกาสุลาแบบทอมือ จากชุดสะสมในหอจดหมายเหตุของโบสถ์พระตรีเอกภาพในกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งอาภรณ์ดังกล่าวได้รับการเสกและใช้งานในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และถูกนำมาใช้โดยคณะเยสุอิตในสหรัฐอเมริกา ผมหวังว่าพระองค์จะเห็นของขวัญ ชิ้นนี้จาก
I hope you find this gift from the United States appropriate.
สหรัฐ เป็นสิ่ง ที่เหมาะสม ในทางกลับกัน สมเด็จพระสันตะปาปาทรงมอบเครื่องปั้นดินเผาที่ไม่ซ้ำแบบใครให้แก่ประธานาธิบดี ซึ่งลวดลายเป็นภาพวาดผู้แสวงบุญในกรุงโรม โดยมีมหาวิหารนักบุญเปโตรอยู่เบื้องหลัง พระองค์ยังมอบชุดรวมข้อเขียนในสมณสมัยของพระองค์แก่ประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ประธานาธิบดีไบเดนไม่สามารถลาจากไปได้ โดยที่ไม่ได้เปิดดูของขวัญชิ้นสุดท้ายสำหรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ผมไม่ แน่ใจว่าสิ่งนี้
Not sure this is appropriate, but
จะเหมาะสมหรือไม่
there's a tradition
แต่มีประเพณีหนึ่งในอเมริกาที่ประธานาธิบดีจะมี
in America
สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า
Non so se questo è opportuno, ma c'è una tradizione negli Stati Uniti
เหรียญที่ ระลึก
that the president has what is called a command coin.
Eh, il presidente ha un comando, un'autorità di comando,
That he
ที่มอบให้กับนักรบรวมถึงผู้นำ
gives to warriors and leaders.
และพระองค์คือนักรบผู้สำคัญที่สุดเพื่อสันติภาพ
ai combattenti,
And uh,
ที่ผมเคยเจอ
you are the most significant warrior for peace that I've ever met.
ขออนุญาตมอบ เหรียญนี้แก่ พระองค์
Lei è il guerriero più forte per la pace che io abbia mai incontrato.
And with your permission, I'd like to be able to give you a coin.
เหรียญนี้มีความหมายพิเศษสำหรับประธานาธิบดี เพราะด้านหนึ่งเป็นภาพของรัฐเดลาแวร์ และในขณะที่เขาอธิบายแก่สมเด็จพระสันตะปาปา โบบุตรชายของเขาได้เข้าประจำการในกรมกองกำลังรักษาดินแดนที่ สองหกหนึ่ง ซึ่งเป็นกองกำลังรักษาดินแดนแห่งรัฐเดลาแวร์ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่ออายุได้ สี่สิบเก้า ปี ทีนี้ประเพณีของเราเป็นอย่างนี้
Now, the
Delaware.
และผมแค่ล้อ
tradition is,
E la tradizione
เล่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าในโอกาสหน้าได้เข้าเฝ้า
and I'm only kidding about this,
scherzo.
พระองค์ อีกและพระองค์ไม่
if next time I
ได้ติด
La
see you, you don't
แสดงเหรียญ
prossima volta,
have it,
นี้ พระองค์
se lei non la vedo non
ก็คงต้อง
you have to buy the
ce l'ha.
ซื้อเครื่องดื่มให้ผมแทน
drinks.
แม้ว่าการประชุมทั้งหมดจะถูกนำเสนอด้วยมุกตลกสบายๆหลายช่วงเวลา แต่บรรดาผู้นำได้หารือกันเรื่องที่เคร่งเครียด เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การอพยพย้ายถิ่น รวมถึงการปกป้องสิทธิมนุษยชน ตามคำแถลงการจากสำนักวาติกัน หลังจากการเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปา ประธานาธิบดีไบเดนได้พบกับเจ้าหน้าที่วาติกันคนอื่นๆ รวมถึงเลขาธิการแห่งรัฐวาติกัน พระคาร์ดินัลปีเอโตร ปาโลลิน และเลขาธิการด้านความสัมพันธ์กับรัฐ พระอัครสังฆราชพอลริชาร์ด กันลาเกอร์ ในแถลงการทำเนียบขาวรายงานว่า ฝ่ายต่างๆ หารือถึงความพยายามในการระดมการสนับสนุนจากทั่วโลกสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในประเทศกำลังพัฒนา และประธานาธิบดีกล่าว ขอบคุณวาติกันสำหรับการเป็นเสียงให้แก่ผู้ถูกกุมขังโดยมิชอบ รวมถึงในเวเนซุเอลาและคิวบา ตามคำกล่าวของไบเดน พวกเขาไม่ได้หารือเกี่ยวกับการทำแท้ง และสมเด็จพระสันตะปาปาทรงตรัสแก่เขาว่า ท่านมีความสุขที่เขาเป็นคาทอลิกที่ดี และเขาควรได้รับศีลมหาสนิทต่อไป
จริงๆแล้วสารวันแพร่ธรรมสากลของปีนี้พระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยได้ ใช้หัวข้อ จากหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบเราจำเป็นต้องประกาศ ถึงสิ่งที่เราได้เห็นและก็ได้ยินมา พระองค์ได้ เน้นย้ำนะถึงการที่คริสตชนเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ ความรักกับองค์พระคริสตเจ้าเหมือนกับบรรดาอัครสาวกที่ได้มีและความรักเนี่ยประสบการณ์ที่มีกับพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยจะเป็นพลังที่ช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะออกไปประกาศข่าวดีนะครับแน่นอนว่าในสารของสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ได้พูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันพูดถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสแต่พอพอเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่พระองค์ต้องการเน้นก็คือต้องการเน้นให้ บรรดาคริสตชนเนี่ยต้องมีประสบการณ์ต้องได้ยินพระวาจาจริงๆเนาะได้ฟังได้เข้าใจและได้มี มิตรภาพมีความสัมพันธ์กับองค์พระคริสต์เจ้าถึงจะสามารถออกไปประกาศข่าวดีถึงจะสามารถไปดำเนินชีวิตที่เป็นสักขีพยานครับ จริงๆแล้วต้องมาดูก่อนว่าทำไมถึงเกิดซีนอดในปีนี้ ในปีนี้พระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรง เรียกให้แต่ละประเทศเนี่ยได้ทำนะครับสมัชชา ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจถึงสมัชชาเนี่ยเป็นหน้าที่ของพระสังฆราชที่จะทำสมัชชาเรียกสมัชชาในสังฆมณฑลของตนเอง หรือว่ามีสมัชชาพระสังฆราชสำหรับพระสังฆราชทั่วโลก แต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษนะครับ พระสันตะปาปาฟรังซิสได้ให้ หัวข้อว่าเราจะต้องทำสมัชชาเพื่อการก้าวเดินไปด้วยกัน และเป็นสมัชชาที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะเชื่อว่าจะเปลี่ยนแปลงพระศาสนาจักร เพราะว่าพระองค์ได้ทรงเน้นว่าไม่ใช่เป็นการที่มองจากข้างบนมาสู่ข้างล่างแล้ว แต่ว่าจะเป็นความคิดความเข้าใจของบรรดาพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยที่คริสตชนจะให้ความเห็นว่าพระศาสนาจักรจะก้าวเดินไปในทิศทางไหน จะก้าวเดินไปยังไง พระองค์เปลี่ยนจากรูปแบบไม่ใช่เป็นบนลงล่างแล้ว จะเป็นระดับล่างขึ้นไปข้างบน จะเป็นสมัชชาที่พระศาสนาจักรจะฟังเสียงของพี่น้องคริสตชน และเพราะเชื่อว่าพระองค์ต้องการที่จะได้ยินเสียงของทุกๆคน โดยเฉพาะคนที่เล็กน้อยที่สุด คนที่ยากลำบากที่สุด เพื่อว่าพระศาสนาจักรจะเข้าใจในธรรมชาติ เข้าใจในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ เพื่อว่าเราจะได้สามารถที่จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมครับ การมีส่วนร่วมและที่สำคัญพูดถึงพันธกิจ และแน่นอนว่าธรรมชาติของพระศาสนาจักรนั้นก็คือการประกาศข่าวดี จริงๆแล้วเวลาที่เราพูดถึงธรรมทูต คริสตชนก็จะมองว่าอ๋อนั่นเป็นเรื่องของบรรดามิชชันนารีผู้แพร่ธรรม แต่ลืมไปว่าตัวเองเนี่ย เป็นธรรมทูตผ่านทางศีลล้างบาป และบรรดาพี่น้องสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการประกาศข่าวดีได้ง่ายมาก และจริงๆแล้วพี่น้องเป็นธรรมทูตที่แท้จริงนะครับ มีคนกล่าวไว้ว่า Christian is the true missionary นั่นหมายความว่าคริสตชนทุกคนเป็นธรรมทูตอย่างแท้จริง เราจะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะประกาศข่าวดี มี หลักอยู่สามอย่างนะครับหนึ่งเลยพระศาสนจักรเรียกร้องให้คริสตชนนั้นสวดภาวนา การประกาศข่าวดีจะต้องมีพื้นฐานมาจากการภาวนานะครับคำภาวนาของพี่น้องจะมีผลในงานแพร่ธรรมนั้นพี่น้องสามารถสวดภาวนาจะอยู่ที่บ้านจะอยู่ที่วัด สองก็คือพี่น้องสามารถที่จะ ส่งเสริมกระแสเรียกเพื่อให้มีพระสงฆ์เพื่อให้มีธรรมทูตนะครับในครอบครัวเนี่ยแหละครับเป็นบ่อเกิดของกระแสเรียกและสามพี่น้องสามารถจะสนับสนุนด้านปัจจัยต่างๆอย่างเช่นวันอาทิตย์วันแพร่ธรรมในปีนี้ที่พี่น้องกำลังมาร่วมมิสซาเนี่ยพี่น้องก็สามารถที่จะทำการแพร่ธรรมด้วยการมีส่วนร่วมด้วยการ ใส่เงินถุงทานนะครับเพราะเงินถุงทานในวันอาทิตย์แพร่ธรรมสากลเนี่ยจะถูกรวบรวมไปที่ส่วนกลางนะครับและก็ส่วนกลางเนี่ยจะใช้ปัจจัยที่ได้รับมา จากพี่น้องคริสตชนทั่วโลกเนี่ยในการส่งเสริมงานธรรมทูตนะครับแล้วก็จะถูกจัดสรรงบประมาณและส่งไปช่วยนะในพื้นที่แพร่ธรรมตามจุดต่างๆทั่วโลกเลยนี่ก็เป็นหลักสามประการและก็เป็นสิ่งที่พี่น้องสามารถทำได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ ช่วงเวลาที่กำลังมีปัญหาของการแพร่ระบาดเนี่ยก็คิดแล้วก็เริ่มโครงการกันในแสงธรรมนะครับที่จะทำโครงการแสงธรรมปันรักไม่ใช่แค่งานกิจเมตตาเท่านั้นแต่เป็นการที่เราจะได้ลงไปถึงพี่น้องที่กำลังประสบกับความยากลำบากได้ใกล้ชิดกับเขาเนี่ยจะเป็นโอกาสที่จะทำให้บราเดอร์เนี่ยสามารถที่จะ ฝึกงานแพร่ธรรมไปในตัว เรายังได้ประโยชน์ด้วยการที่ สามเณรของเราเนี่ยที่กำลังเตรียมตัวเป็นพระสงฆ์เป็นธรรมทูตเนี่ยได้มีโอกาสลงไปในสนามงานจริงได้ไปเห็นความทุกข์ความสุขของประชาชนเวลาที่ตาของเราเนี่ยมองเห็นสายตาของผู้คนที่บางทีสิ้นหวังที่บางทีกำลังเป็นทุกข์เนี่ย ทำให้ใจของเรานั้น จะเขาเรียกว่าบังเกิดความรักที่เป็นความรักแบบธรรมทูตที่จะช่วยให้พวกเขานั้นได้เข้าใจถึงงานธรรมทูตอย่างแท้จริงครับ อยากจะให้พี่น้องได้ทบทวนก่อนอื่นเลยเวลาที่เราจะทำสมัชชาเนี่ยเราจะต้องมามองดูชีวิตการเป็นคริสตชนของเราว่าเอ๊ะเราได้เป็นคริสตชน ที่ดีหรือยังเราได้แบ่งปันความรักที่เรามีกับเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างไหมเราได้มีชีวิตที่จะเป็นประจักษ์พยานไหมแล้วสมัชชาในปีนี้นะครับที่บอกว่าเราจะก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ยจะเป็นการ ที่จะรวมพลังของคริสตชนนะครับในการที่จะ เข้ามามีบทบาทในพระศาสนจักรเพราะว่าจริงๆแล้วพระศาสนจักรเนี่ยเป็นพระศาสนจักรของเราทุกคนก็อยากจะให้พี่น้องสัตบุรุษนะครับได้มีความตื่นตัวแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ได้มีความสำนึกถึงความรักที่พระเป็นเจ้านั้นได้รักเราได้ไถ่บาปเรานี่แหละครับถ้าเกิดพี่น้องมีความสำนึกในจิตอารมณ์ตรงนี้และ ร่วมมือกันในการที่จะทำสมัชชานี้นะครับเพราะเชื่อว่าสมัชชาที่กำลังเตรียมอยู่เนี่ยและจะสำเร็จในอีกสามปีข้างหน้านะครับจนไปถึงระดับที่เป็นสมัชชาสากลเนี่ยเพราะเชื่อว่าเสียงของพวกเรานะครับชีวิตของพวกเราเนี่ยจะได้ถูกถ่ายทอดและจะได้ช่วยให้พระศาสนจักรนั้นมองเห็นความต้องการมองเห็นธรรมชาติชีวิตของพี่น้องคริสตชนและเราจะได้ร่วมมือกันและก็เป็นพระศาสนจักรที่เป็นหนึ่งเดียวที่ก้าวเดินไปด้วยกันอย่างแท้จริงนะครับ